สวัสดีครับ พบกับทีเด็ดบอลวันละตัวของวันที่ 7 กรกฎาคมนะครับผม ครับวันนี้ก็จะมาในลีกของฟินแลนด์นะครับ ก็เป็นคู่ของ KTP คอตกานะครับ พบกับ Gnistan นั่นเองนะครับผม ครับคู่นี้นะครับ Head to Head เวลาเจอกันนะครับ มีการผลิต Over Score ที่สูงนะครับ 2.5 ขึ้นไปนะครับ ตลอดเลยนะครับ เป็นแนวรับที่รั่วทั้งสองฝ่ายนะครับ แล้วก็ฟอร์มทั้งสองฝ่ายก็ไม่ได้ดูดีเลยนะครับ ในส่วนของ KTP คอตกานะครับ ก็แพ้มาถึง 3 นัดด้วยกันนะครับผมย่ำแย่ตั้งแต่เลื่อนขั้นอันดับมานะครับผม แล้วก็มีการเสียประตูนะครับ ถึง 5 ประตูแล้วก็ 6 ประตูเลยนะครับคอตกานะครับผม ส่วน Gnistan นะครับ Gnistan ก็ไม่ได้ดูดีครับ แพ้ 2 เสมอ 2 ครับ ก็มีแนวรับที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ แนวรุกก็ไม่ค่อยคมเท่าไหร่เหมือนกันครับ ทั้งรุกทั้งรับก็ดูไม่ดีเลยครับ ครับคู่นี้นะครับ ผมคิดว่านะครับ 70% นะครับสำหรับผมนะครับ น่าจะมีการผลิตสกอร์ที่เยอะนะครับ ในครึ่งแรกนะครับ เพราะว่าแนวรับไม่ได้ดีครับ อาจจะมี 1-1 ให้เห็นครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับ ราคาโต๊ะเปิดมานะครับ 1.25 นะครับ น้ำอยู่ประมาณ 1.6 นะครับ เท่าที่จำได้นะครับถ้าไม่เพิ่มหรือขึ้นหรือลงนะครับ พอโต๊ะเปิดมาราคาที่กลัวเหมือนกันเพราะว่า 2 คู่นี้จะยิงครับ แล้วก็เปิดมาใน 1.5 ครับ ครึ่งแรกครับ ราคาสูงเหมือนกันครับ ครับ คู่นี้นะ KTP นะครับ มีการเสียประตูไปถึง 5-6 นะครับ ขนาดนี้ครับ คิดว่าน่าจะมีการรั่วไหลให้เห็นนะครับ มีการผลิตสกอร์ครึ่งแรกนะครับ ผมชอบครับคู่นี้ครับ ครับ ใครชอบนะครับก็กดไว้ได้นะครับ 1.25 นะครับ สวยๆครับ อาจจะน้ำน้อยหน่อยนะครับ หรือใครรอสดครับ 4 ทุ่มนะครับ kick off กันในเวลา 4 ทุ่มนะครับ ก็เรากดที่ 1 ลูกเลยครับ รอน้ำไปสวยนะครับ หรือรอ 0.75 นะครับ รอน้ำไปสวยนะครับผม ครับ คู่นี้ครับ ผมคิดว่า 70% 80% นะครับ อาจมีการผลิตสกอร์กันเกิดขึ้นในครึ่งแรกนะครับ ใครชอบก็ลุยได้นะครับ ใครไม่ชอบผ่านได้ครับ ครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ คลิปจะแจ้งเตือนทุกครั้งนะครับ ที่ผมลงคลิปนะครับผม ครับ ขอให้เฮงๆทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ